สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Saino Garden มาอีกแล้วนะคะ รอบเย็นนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆให้รู้จักเทคนิคการเจาะกล่องโฟมนะ สำหรับใครๆที่มีกล่องโฟมแบบนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ หรือซื้อมือสองมานะคะ ไม่แพงนะเพื่อนๆยี่สิบบาท ประหยัดกว่าการซื้อกระถางนะคะ สามารถนำมาใช้ปลูกผักปลูกต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับได้ทุกอย่างเลยนะ อุปกรณ์ที่เราใช้มีสองอย่างค่ะหนึ่งก็คือกล่องโฟมนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ใช้ได้หมดเลยนะคะ ตามสะดวก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนี่เลยค่ะ ท่อแป๊บ หรือท่อน้ำท่อ พี วี ซี นะคะ จะเป็นสีขาวสีฟ้าใช้ได้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน วิธีนี้จะให้เราเจาะกล่องโฟมได้ง่ายกว่าที่เราจะต้องมาใช้คัตเตอร์นะคะ เพราะว่าคัตเตอร์เนี่ยหนึ่งก็คืออันตรายต่อเด็กด้วย แล้วก็สองก็คือเจาะยากค่ะ กว่าจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ ก็เลยใช้นี่เลย ท่อแป๊บ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็วางกล่องโฟมไว้บนโต๊ะ แล้วก็ใช้ท่อแป๊บเล็งไปเลยค่ะ เราจะเจาะตรงไหน ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกล่องขนาดนี้นะคะ ก็จะเจาะประมาณสามรู แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะ เจาะกล่องโฟมเนี่ยให้เจาะข้างๆจะดีกว่าเจาะใต้ก้นนะคะ เพราะว่า ก้นของเขาเนี่ยจะเรียบ ถ้าเกิดว่าเราเจาะที่ก้นเราวางลงพื้นเนี่ย มันจะติดกับดินเลย จะทำให้น้ำเนี่ยระบายออกยากนะคะ แต่ถ้าเราเจาะข้างๆ มันก็จะช่วยให้น้ำระบายออกได้ง่ายกว่านะ อ่ะ วิธีการก็คือ ใช้ท่อแป๊บนะ เล็งไปที่จุดที่เราต้องการจะเจาะ แล้วก็ดันไปเลย ดันเข้าไปแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ดันเข้าไป เห็นไหม ดันไปจนทะลุ นี่เราก็จะได้ รูกล่องโฟม อย่างที่เราต้องการแล้วค่ะ แบบนี้ก็จะช่วยในการระบายน้ำให้กับเราได้นะคะ เจาะอีกค่ะ สามรูไปเลย ถ้าเจาะอย่างเงี้ยจะง่าย นี่ได้ไปอีกหนึ่งแล้วเห็นไหมคะ สองช่องแล้ว แบบนี้ล่ะค่ะ เทคนิคง่ายๆของการเจาะกล่องโฟม เพราะว่ากล่องโฟมเนี่ยหนานะ ความหนาของมันเนี่ยหนาเป็นนิ้วๆเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มาแล้วสามรูแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เจาะเหมือนกันเลยนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเจาะเสร็จก็สามารถที่จะนำกล่องโฟมนี้ไปใส่ ดินเพาะปลูกต้นไม้หรือพืชผักที่เราต้องการได้เลยนะคะ ง่ายๆใช้อุปกรณ์แค่นี้ หนึ่งก็คือมีกล่องโฟม สองก็คือมีท่อแป๊บ ไม่ต้องใช้มีดให้อันตรายนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบนะคะ รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ